สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุวิทธิวากรกฎกรป หนึ่งทับสอง เลขที่ยี่สิบสามครับ วันนี้นะครับก็คือผมจะมาสาธิตวิธีการ ปกป้อง ปก ปกป้อง ร่างกายของเรานะครับ ก็ ก็คือดวงตาครับวันนี้ ถึงสิ่งที่สำคัญมากๆจนถึงดาวอังคารนะครับ ก็คือ ดวงก็คือแว่นครับ แว่นกรองแสงสีฟ้าครับ คือตอนเวลาเราดูมือถือหรือว่า iPad หรือว่าคอมนะครับ เราเราก็ต้องใส่แว่นเพื่อกรองแสงนะครับ หรือหรือว่าเวลาเรียนออนไลน์ก็ต้องใส่นะครับ ใครอยากใส่ก็ใส่ หรือใครอยากใส่ก็ไม่ หรือใครอยากไม่ใส่ก็ไม่ต้องใส่นะครับ ใครอยากใส่ก็ใส่ นะครับ แล้วแต่คนชอบครับ เพื่อถนอมสายตาให้เราให้ให้ให้ตาของเราอยู่กับเราไปนานๆครับ จบแล้วครับ จบแล้วครับ ขอบคุณครับที่มาดูครับ บ๊ายบายครับ